สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่โครงการสิรัญญาวอร์มี่ถนนใหญ่อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยูนิตที่ 2 ก่อนหน้านี้เราพามาดู before เบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะว่าก่อนหน้านั้น before เป็นยังไง แบบบ้านของเราทั้งในบ้านตัวอย่างแล้วก็ภาพรวมของโครงการเป็นสไตล์นี้เราก็เลยเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าโทนสีที่ใช้ภาพรวมของบ้านเนี่ยก็จะมีหลักๆเนี่ยก็จะเป็น3สีหลักๆด้วยกันก็คือสีขาวสีไม้แล้วก็ตัวสีเทาเองนะคะก็3สีนี้พอผสมผสานเข้ากันเนี่ยมันก็จะ blend in เข้ากันแล้วก็เข้ากับทั้งตัวบ้านภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็สวนหน้าบ้านด้วยค่ะเราก็เลยเลือกเป็นสไตล์มินิมอลอบอุ่นอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเป็นให้เป็นคอนเซ็ปต์หลักในการออกแบบของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เราเลือกใช้นะคะ prop ต่างๆเองก็เหมือนกันก็จะค่อนข้างเข้ากันลงตัวทีเดียวเลยค่ะกับทั้งหมด มาค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการสิรัญญาวอร์มี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าเราเนี่ย before ก่อนที่เราจะตกแต่งพื้นที่ของแปลง 22 ที่ใส่ต้นไม้ต้นพุดมาลัยต้น silver oak ลงไปเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะคะก็เป็นบ้านนี้เนาะมันก็จะโล่งๆค่ะพื้นที่ก็จะกว้างขวางพอสมควรเพราะเรามีสวนหน้าบ้านเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะว่า before เป็นยังไงไปค่ะ ก็สำหรับด้านข้างนะคะเราก็เหลือพื้นที่ไว้ด้วยนะคะเราออกแบบบ้านที่ไม่ติดกันจนเกินไปทำให้พื้นที่ด้านข้างเนี้ยค่ะสามารถวางเป็นแนวต้นไม้เป็นไทรเกาหลีสูงๆได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของบ่อพักด้วยแต่ว่าบนนี้เนาะเราสามารถขุดแล้วก็สามารถเป็นวางต้นไม้ที่รากไม่ลึกเท่าไหร่ได้ด้วยนะคะก็จะได้ในส่วนของ privacy ตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ระยะตรงนี้นะคะเราเว้นไว้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะมันเป็นส่วนของห้องนอนตรงนี้เราสามารถทำเป็นคอร์ดเล็กๆสำหรับทำเป็นห้อง พื้นที่ส่วนตัวของห้องนอนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาค่ะแล้วก็ไปดูในส่วนหน้ากันค่ะ ค่ะสำหรับส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นโรงรถของเราจอดได้2คันเนาะค่ะพื้นที่ข้างบนก็จะค่อนข้างโล่งกว้างมันทำให้โรงรถไม่แออัดค่ะมาในส่วนนี้เลยค่ะก็จะเป็นในส่วนของสวนด้านหน้าถ้าสังเกตเห็นดีๆก็คือพื้นที่จะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเราวางแผนไว้อยู่แล้วว่าอยากให้ด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะเป็นสวนก็จะได้เห็น เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านในด้วยซึ่งเป็นในส่วนของ living นะคะแล้วก็ถ้าด้านหน้าเป็นสวนเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่ของสวนส่วนกลางของโครงการด้วยเพราะว่าแปลง 22 ของเราก็คืออยู่ใกล้ด้านหน้าทีนี้ถ้าสมมติเราปลูกต้นไม้ใหญ่บริเวณด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะพื้นที่มันก็จะร่มเย็นมากยิ่งขึ้นมันจะสามารถทำให้ตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่นั่งได้ด้วยสำหรับด้านข้างนี้นะคะเราออกแบบกำแพงสูงนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะได้เป็นส่วนกั้น privacy ระหว่างบ้านหลังนี้แล้วก็กับบ้านอีกหลังนี้ด้วยมันจะได้ไม่ได้สามารถมองเห็นกันได้โดยตรงแนะนำนะคะส่วนนี้เนี่ยถ้ามีพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นเทอร์เรสออกมานั่งเล่นได้ด้วยแล้วก็ ถ้าเราอยากได้ความ privacy มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เราออกแบบในส่วนของกำแพงไว้เนี่ยค่ะก็สามารถปลูกต้นไทรเกาหลีที่สูงๆได้ด้วย หรือจะปลูกไม้ใหญ่ที่สูงๆไว้ตรงนี้ก็ได้เช่นกันเหมือนที่เราออกแบบไว้นะคะ ก็แผนของเราก็คือจะลงเป็นในส่วนของต้น silver oak สูงๆตรงบริเวณนี้เลย ด้านหน้าก็จะร่มรื่นค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเหมือนกันก็เป็นเหมือน center ของบ้านนะคะ เรา plan ไว้ว่าจะลงเป็นต้นพุดมาลัย ซึ่งมันก็ค่อนข้างมีกิ่งก้านที่กว้างขวาง แล้วก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างสวยงาม ถ้าเราลงต้นไม้ที่สวยที่สุดไว้ตรงนี้นะคะ มันก็จะช่วยส่งเสริมให้บ้านดูดีขึ้น ก็ยังไงก็เดี๋ยวอยากให้ติดตามกันนะคะว่าพอลงต้นไม้เริ่มลงต้นไม้ใหญ่ลงต้นไม้พุ่มแล้วก็หญ้าแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงติดตามกันค่ะ วันนี้เรามา ตกแต่งสวนด้านนอกนะคะ ของแปลงยูนิตที่ 22 นี้ก็จะเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเราลงต้นไม้อะไรกันไปแล้วบ้างนะ ก็สำหรับส่วนด้านแรกส่วนด้านหน้าที่เราจะตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนหน้า ก่อนหน้านี้เราลงต้นกระพี้จั่นไปตรงนี้แล้ว ต้นกระพี้จั่นก็จะเป็นมีลักษณะเป็นกอให้ความร่มรื่นนะคะ ตอนนี้มันก็ยัง พอต้นไม้เพิ่งมาลงนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพพื้นที่นิดนึงนะคะ ตรงนี้พื้นที่เนี่ยจะเป็นส่วนของที่ติดจากห้องนอนเนาะก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เป็นลานกว้าง เราก็ลงต้นไม้เพื่อกั้นในส่วนของความเป็น privacy ส่วนตัวด้วยเลยลงต้นไม้ใหญ่นี้ไปค่ะ แล้วก็สำหรับนี่ด้านนี้เองเป็นโซนด้านหน้านะคะ เนื่องจากตอนนี้เนาะตอนเที่ยงพอดีแดดมันก็จะร้อนนิดนึง แล้วก็ เราก็อยากให้ด้านหน้าร่ม เราก็เลยลงต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ feature tree ที่ค่อนข้างมีความสวยงามก็คือเป็นต้นพุดมาลัยด้านหน้าบ้านเลย ก็จะทำให้บรรยากาศตรงนี้ร่มลงร่มขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับในส่วนของสองต้นด้านหน้านะ เราลงเป็นต้น silver oak นะคะ เป็นสองต้นมันก็จะได้บรรยากาศแบบฝรั่งฝรั่งแล้วก็ ทำให้บริเวณด้านหน้าอย่างเงี้ยมันดูเต็มไปด้วยอะค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่ เราแต่งสวนเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะ ก็ต้นไม้ที่เราลงไปเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ 100% เลย ในส่วนของพืชพันธุ์นะคะ ที่เราได้บอกไปแล้วเนาะเรามีมา insert เก็บภาพนะคะ ในส่วนของต้นไม้ feature tree นี้นะคะ เราเลือกเป็นต้นไม้ฟอร์มสวยก็จะเป็นต้นพุดมาลัยนะคะ ก็ ความฟอร์มพุ่มของมันก็จะค่อนข้างร่มรื่นนะคะ ให้ร่มเงาแล้วก็จะมาให้มีกลิ่นหอมของดอกพุดด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนของที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ เราก็ ออกแบบเป็นสวนปูเป็นหญ้าแล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วย จะได้เชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เป็นสวนนั่งเล่นของตัวบ้านด้านในนะคะ ก็จะค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับ privacy นะคะ อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเข้าทำสวนนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้มี privacy ระหว่างตัวบ้าน แล้วก็ออกแบบเป็นต้นไทรเกาหลีขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะสูงประมาณ 3 เมตร สำหรับส่วนด้านหน้านี้นะคะ เรายังไม่อยากให้ทึบจนเกินไปนะคะ เราก็ออกแบบเป็นต้นไทรเกาหลีประมาณ 2 เมตร ก็จะ ไม่ทึบปิดบังทัศนียภาพด้านหน้าจนเกินไป แล้วก็ทำให้ลมพัดผ่านเข้าสู่ตัวบ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าตอนนี้เราตกแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ค่ะ เข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ เรายังไม่ได้ตกแต่งอะไร มันก็จะดูกว้างนิดนึง แต่พอเราเอาพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มาลงแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะค่อนข้างลงตัวมากขึ้น และก็จะทำให้เราพอมองเห็นฟังก์ชันภายในมากขึ้น ในส่วนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วน living ส่วน living เนี่ยก็จะใช้โซฟาเป็นรูปตัว I ตัวเดียว แล้วก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเราเพิ่มให้ดูมีมิติมากขึ้นด้วยการใช้เก้าอี้หวาย อันนี้ก็กำลังน่ารักทีเดียว แล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เรามีการตกแต่งผ้าม่านให้แล้วด้วยนะคะผ้าม่านอันนี้เราก็เลือกเป็นผ้าม่านที่ค่อนข้างโปร่งสูงเข้ากับตัวบ้านเลยผ้าม่านนี่จะสูงประมาณ 2.8 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของเป็นม่านที่เราใช้เราก็ใช้เป็นม่านโชว์ราง ก็จะได้เข้ากับบรรยากาศมินิมอลแล้วก็เลือกเป็นลายไม้นี้ด้วยค่ะ เราเลือกใช้ทั้งม่านโปร่งแล้วก็ม่านทึบนะคะมาค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วน dining ก่อนหน้านี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้จะโล่งหมดเลย เราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะ ก็ dining ตรงนี้นะคะ เราเลือกใช้โต๊ะขนาดประมาณ 2 เมตรด้วยกันนะคะ เนื่องจากพื้นที่บ้านของเรากว้างนะคะ เราก็จะสามารถใช้โต๊ะขนาดใหญ่ได้ อันนี้จะเป็นจริงๆแล้วสามารถวางได้ถึง 6 ที่นั่งเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราทำเป็น 4 ที่นั่งค่ะ แล้วก็สำหรับส่วนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นจุดนำสายตา ถ้าสมมติเรามองมาจากตัวบ้านนะคะ เราออกแบบให้เป็นชั้นวางของน่ารักน่ารักตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ prop เก๋ๆเข้าไปทำให้บ้านดูสวยมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถมีฟังก์ชันของการเก็บที่เป็นชั้นในการเก็บหนังสือ เก็บกรอบรูปอะไรของเราได้ด้วยค่ะ ก็เราเลือกเป็นลายโค้งนะคะ มันก็จะช่วงนี้มินิมอลก็จะเน้นเป็นความโค้งนิดนึงนะคะทำให้บ้านดูจากบ้านสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็จะดูมีมิติมากขึ้น เชื่อมต่อมาถึงส่วนนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนครัวครัวของเราของแบบบ้านที่โครงการศรีรัญญาวอร์มี่ของเรานะคะ แบบบ้านวอร์มี่เนี้ยก็จะแยกครัวระหว่างส่วนครัวกับส่วน ในตัวบ้านชัดเจน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเข้าใจดีว่าลูกค้าช่องกังวลในเรื่องของกลิ่น แล้วก็กลิ่นรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะได้ควบคุมพื้นที่ของการเปิดแอร์ในบริเวณนี้ได้ด้วย ครัวนี้เราก็เลยแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนสำหรับครัวนะคะที่นี่นะคะก็คือจะพิเศษกว่าที่ บ้านทั่วไปที่เป็นบ้านเปล่า คือเราบิวชั้นตรงนี้ไว้ด้วย เพื่อฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็เพื่อ เป็นความสวยงามของตัวบ้านด้วยเหมือนกันค่ะ นะคะชั้นที่เราบิวนี่ก็สามารถใส่ของได้ตรงบริเวณนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นช่องเปิด แต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากจะไม่ให้ฝุ่นเข้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ ใช้เป็นข้างบนตัวนี้ได้ สามารถเก็บของที่บริเวณข้างบนนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้เราก็มีซิงค์ให้ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถเป็นเตาแก๊สได้ แล้วก็ตรงนี้ที่เราเอาเชลฟ์เก็บของมาไว้จริงๆก็เป็นส่วนของ ตู้เย็นนะคะ ก็ใครที่สมมติย้ายเข้ามาแล้วก็สามารถเอาตู้เย็นมาไว้ตรงนี้ได้เลย ช่องเปิดตรงนี้นะคะ เราก็อยากให้เปิดมุมมองสวนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ทำเป็นช่องเปิดตรงนี้จะได้ไม่ดูทึบจนเกินไปสำหรับครัวค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อมาในส่วนของ laundry นะคะ สามารถมาตากผ้าแล้วก็ ซักผ้าบริเวณนี้ได้เลย ถ้าสมมติเราต้องการวางเครื่องปั๊มน้ำแทงน้ำก็คือจะเป็นในส่วนด้านหลังนี้เลยค่ะ ก็สำหรับยูนิตนี้นะคะ ก็ยูนิตที่ 22 ที่โครงการศรีรัญญาวอร์มี่ถนนใหญ่นะคะ ก็พื้นที่ภายในพื้นที่การใช้งานทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 ตารางเมตร ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราตกแต่งในส่วนของ living แล้วก็ dining ไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็ในสำหรับส่วนของครัวแยกด้วย ก็งบประมาณคร่าวๆในการตกแต่งสำหรับในส่วนของภายในทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ต้นๆ แล้วก็ส่วนภายนอกนี่ก็จะอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นด้วยกันค่ะ ก็เท่ากับว่างบประมาณในการตกแต่งบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 กลางๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาชมกันนะคะ ในบรรยากาศบ้าน Minimal แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงตัวด้วยการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์รวมถึง prop ตกแต่งต่างๆนะคะ ก็จริงๆจะเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยก็ได้ ก็อยากจะให้ติดตามกันนะคะ ว่าต่อไปเราจะไปแต่งบ้านกันที่ไหนอีก แล้วก็สไตล์การตกแต่งจะเป็นคล้ายแบบนี้ไหมหรือจะแตกต่างไปจากเดิมยังไงก็อยากให้ติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ